สวัสดีค่ะคุณธนา ก่อนอื่นเลยฝากคุณธนาเนี่ยแนะนำตัวหน่อยค่ะว่าตอนนี้คุณธนาทำอะไรอยู่บ้างค่ะ
ก็ผมนะครับชื่อธนาวาเชษฐ์รังสรรค์นะครับผมเป็น co-founder แล้วก็เป็น ซี อี โอ ของบริษัท Thanvasu Business Consulting System นะครับเราเป็นบริษัทที่ผลิตซอฟต์แวร์ พี โอ เอส นะครับแล้วก็ทำระบบ ซี อาร์ เอ็ม แล้วก็รวมไปถึงการเป็นที่ปรึกษาธุรกิจให้กับกลุ่มธุรกิจร้านอาหาร แล้วก็กลุ่มธุรกิจค้าปลีกต่างๆในเมืองไทยนะฮะวันนี้เราก็มีลูกค้ามากกว่า หนึ่งพัน เจ้านะครับทั้งที่เมืองไทยด้วยที่ไต้หวันที่โตเกียวนะครับ
จ้าขอถามหน่อยนะคะว่าเหตุผลอะไรเนี่ยที่ทำให้คุณธนานะคะเลือกเรียน เอ็ม บี เอ โปรแกรมที่สแตมฟอร์ดค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าวันนี้นะครับ Thanvasu เนี่ยเดินทางมาเข้าปีที่เจ็ดที่แปดแล้วนะครับแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยกับกับ founder ครับก็เราเราทำธุรกิจนี้มาอย่างยาวนานน่าจะเป็นสิบปีแล้วนะครับหลักๆเลยนะครับก็คือว่า ต้องบอกว่าที่ Stamford เนี่ยมีข้อดีเรียกว่าห้าสอแล้วกันนะครับสอที่หนึ่งเลยนะครับต้องบอกว่าสะดวก สะดวกเพราะว่า เอ็ม บี เอ โปรแกรมของ Stamford เนี่ยมีทั้งการเรียนแบบออนไลน์แล้วก็มีการเรียนแบบ onsite นั่นหมายความว่าคนไหนที่ติดปัญหาเรื่องของของการเดินทางเนี่ยเขาสามารถเรียนออนไลน์ได้นะครับอย่างตัวพี่เองนะฮะพี่ตัดสินใจเรียนที่ Stamford เพราะว่าเขาเรียนออนไลน์ได้ณวันที่พี่สมัครครับพี่อยู่ที่ต่างประเทศนะครับแล้วก็ช่วงที่เรียนบล็อกแรกหรือเทอมแรกเนี่ยก็ได้เรียนที่ต่างประเทศเนี่ยประมาณหกสัปดาห์เลยนั่นหมายความว่าถ้าวันนี้ Stamford เนี่ยไม่มีโปรแกรมที่ดีนะครับพี่ก็จะต้องมาเรียนที่ onsite ก็เลยอาจจะไม่ได้เรียนที่ Stamford ก็ได้นะครับต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นข้อดี ห้าสออันแรกนะฮะอีกอันนึงก็คือว่าต้องบอกว่าสมัครง่ายนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราได้พูดคุยกันกับทีมของ Stamford นะฮะที่ลงทะเบียนต่างๆต้องต้องบอกว่าสมัครได้สมัครง่ายแล้วก็สามารถที่จะผ่อนจ่ายในเรื่องของการเรียนด้วยไม่ต้องลงทุนเงินก้อนนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับคือว่าต้องบอกว่า Stamford เนี่ยอาจารย์ทุกคนเนี่ยค่อนข้างใส่ใจเป็นสอตัวที่สามใส่ใจแบบไหนคือว่าเขาใส่ใจในทุกเรื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียน เรื่องของเพื่อนสมาชิกในกลุ่ม รวมไปถึงในเรื่องของ ธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องกันกับนักศึกษานะครับเขาให้ เรียกว่าให้ความรู้นะครับประสาทวิชาเลยแหละนะครับอย่างที่เรา รู้กันนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเรื่องความใส่ใจเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะอีกส่วนหนึ่งนะครับต้องต้องเรียกว่าเป็นสอตัวตัวที่สี่หรือว่าสังคมนะครับสังคมใน Stamford เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสังคมที่ค่อนข้างดีนะครับดีแบบไหนก็คือว่าอย่างตัวพี่เองอะครับพี่ได้เจอกลุ่มกลุ่มเพื่อนที่ ที่ตั้งใจทำงานตั้งใจเรียนเราพากันเรียน ในวันที่เราท้อนะฮะเราก็ ก็พากันขึ้นไปจนทำให้วันนี้เราจบได้แล้วก็เราก็เรียนครบทุกๆอย่างแล้วก็ได้เกรดเฉลี่ยค่อนข้างดีด้วยนะครับส่วนสอตัวสุดท้ายนะครับต้องบอกว่าเป็นการสร้างนักธุรกิจขึ้นมาแบบจริงๆเลยอย่างตัวพี่เองอะต่อให้ทำธุรกิจมาเป็นสิบปีแล้วแต่ว่าความรู้ความเข้าใจในเรื่องของเนื้อหาในเรื่องของงานต่างๆมันอาจจะยังไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอเรามาเรียนที่ Stamford นะครับมันเลยทำให้เรามีความรู้ความเข้าใจครบทุกด้านเพราะว่า Stamford เนี่ยมีวิชาหลักที่สามารถสอนเราทำให้ถ้าวันหนึ่งเราจบออกมาเนี่ยเราสามารถที่จะเป็นนักธุรกิจที่ดีได้เลย นะครับผม
โอ้ดีมากๆเลยนะคะ มีการสรุป ห้าสอมาให้น้องๆด้วยนะคะ งั้นจ้าถามต่อเลยว่าในฐานะนักนักธุรกิจนะคะ คุณธนาเนี่ยมี key lesson learn นะคะ จากการทำธุรกิจที่ผ่านมามีอะไรบ้างนะคะ
จริงๆต้องบอกว่ามันมีค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ว่าถ้าเอาข้อใหญ่ๆเลยต้องบอกว่าการเก็บกุญแจ หรือการสร้าง connection เก็บไว้เนี่ยเป็นสิ่งที่อยากจะบอกต่อสำหรับคนรุ่นหลังเลยนะฮะต้องบอกว่าตัวตัวพี่เองอะทำทำธุรกิจมานานก็จริงนะครับแต่ในไทม์ไลน์ของการทำธุรกิจเรามีการเก็บกุญแจไว้เสมอคำว่ากุญแจของพี่อะไม่ได้เป็นกุญแจที่ในการไข ต่างๆนะฮะแต่มันเป็นกุญแจที่ในการไขธุรกิจก็คือคนนั่นเองหรือผู้ใหญ่ต่างๆนะครับเวลาเราไปทำงานหรือว่าเวลาเราทำโปรเจกต์ให้กับลูกค้าต่างๆนะฮะเราทำให้ดีที่สุดเราตั้งใจทำพอเราตั้งใจทำเสร็จปุ๊บเนี่ย คนเหล่านั้นนะครับก็กลับมาเป็นแม่กุญแจให้เราในวันหนึ่งที่เราต่อยอดธุรกิจไปแม่กุญแจกับลูกกุญแจนั้นเนี่ยมันสามารถช่วยเราให้โตไปในอนาคตได้ด้วยนะครับต้องบอกว่าอันเนี้ยเป็น key point หลักที่ทำให้ให้ธุรกิจของของพี่เองครับเติบโตได้นะครับ
โอเคนะคะ แล้วจากการที่เรียนหลักสูตร เอ็ม บี เอ เนี่ยนะคะ ที่สแตมฟอร์ดเนี่ยสามารถช่วยคุณธนาเนี่ยแก้ปัญหาได้อย่างไรบ้าง
โอ้ต้องบอกว่าข้อนี้ค่อนข้างยาวมากๆนะครับอันนี้อยากจะเล่าให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าแก้ปัญหาได้ทุกด้านเลยขอไล่ตั้งแต่วิชาแรกแล้วกัน วิชาแรกพี่เรียนวิชา เอช อาร์ กับกับอาจารย์ปุ๋ยนะฮะ สิ่งหนึ่งที่พี่ได้จากการเรียน เอช อาร์ คือว่าพี่ได้เอาความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการทำ Human Resource Management เนี่ยเข้ามาปรับใช้กันกับพนักงานทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับคนเข้ามาการรับคนเข้ามาคือ เขาเคยมีคนบอกว่าคัดคนเข้าให้ช้าคัดคนออกให้ไว นะครับพี่ใช้วิธีนั้นอะกับการที่ recruit พนักงานใหม่เข้ามาสองคือว่าเราทำโปรแกรมสร้าง leadership เราสร้างยังไงนะครับเราพยายามที่จะทำให้ทุกๆคนสามารถที่จะ มี key challenge ที่อาจจะเติบโตมาเป็น talent ของบริษัทได้รวมไปถึงพยายามสร้าง leader ขึ้นมาพยายามให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถที่จะนำเสนอตัวเองได้ เปลี่ยนบทบาทของทุกคนทำให้ทุกคนเนี่ยรู้จักบทบาทงานให้ได้มากขึ้นโดยที่แบบไม่ทำให้ทุกคนเบื่อนี่คือสิ่งที่ได้รับจากวิชา เอช อาร์ วิชาถัดมาคือวิชาบัญชีนะครับต้องบอกว่าบัญชีเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างธุรกิจอยู่แล้วนะครับนั่นหมายความว่าพี่เรียนบัญชีนะครับกับอาจารย์นิกกี้นะฮะแล้วแบบอาจารย์นิกกี้ก็ต้องบอกว่าสอนบัญชีตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับพื้นฐานยังไงเป็นเป็นบัญชีเรื่องของการบริหารจัดการนะครับเราก็เลยได้นำเอาความรู้ที่เราได้เรียนวิชาบัญชีเนี่ยมาวางโครงสร้างของบัญชีใหม่ มันเลยทำให้วันนี้ระบบบัญชีของเราเนี่ยมีการมี process ในการจัดการบิลต่างๆที่ค่อนข้างดีขึ้นเราเรียนรู้วิธีการตามเงินจากลูกค้าเราเรียนรู้วิธีการทำให้กระบวนการของทางบัญชีเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะครับวิชาถัดมานะครับที่พี่ได้เรียนน่ะก็คือว่าจะเป็นวิชา Marketing ต้องบอกว่าทันวสุเองครับนอกจากทำระบบ พี โอ เอส แล้วทำระบบ ซี อาร์ เอ็ม แล้วเนี่ยเรายังมีทีมทันวสุมีเดียนะครับที่ต้องอาศัยทฤษฎีเรื่องของการทำ Marketing รอบด้านเลยนะครับ ต้องบอกว่าอาจารย์เต้ยเนี่ยสอนพี่ในเรื่องของของการวางกลยุทธ์ทางการตลาดหลาย ๆ ด้าน ด้านหนึ่งที่เราเอามาปรับใช้กับการทำ Marketing ของทีมเราเลยก็คือว่าเราทำ ไอ เอ็ม ซี นะครับ ต้องบอกว่า ไอ เอ็ม ซี เนี่ยเราสามารถที่จะสร้าง ไอ เอ็ม ซี Plan แล้วก็ต่อยอดในเรื่องของแคมเปญต่างๆ ของทางบริษัท ให้ว่าใครเป็นคนสื่อสาร และใครต้องเป็นคนได้รับสาร เขาจะมีกระบวนการในการสื่อสารยังไงนะครับ รวมไปถึงปรับปรุง process ในเรื่องของการตลาดให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เราวิเคราะห์คู่แข่งนะครับ ด้วยการทำ perceptual map เราวิเคราะห์การตลาดทั้งหมดนะครับ ด้วยการทำ Five Force Analysis นะครับ รวมแบบไปถึงการเอา สี่ พี สี่ ซี หรือ สี่ อี เนี่ยมาใช้ในการบริหารจัดการภายในของทีม Marketing ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นวิชา BUS นะครับ วิชา BUS คือวิชาวิจัยนะครับ ต้องบอกว่าขอบคุณอาจารย์แพทมากนะฮะที่วันนี้นะครับเราได้เรียนวิชา BUS นะครับพอเราได้เรียนวิชา BUS เนี่ยมันเลยทำให้งานวิจัยของพี่ พี่ทำวิจัยเรื่อง ซี อาร์ เอ็ม นะครับว่าทำไมนะครับผู้บริโภคถึงต้องสมัครสมาชิก ซี อาร์ เอ็ม ด้วย ถ้าเราไม่ได้เรียนวิชานี้วันนี้เราไม่สามารถที่จะได้งาน research แล้วเอากลับมาใช้กับธุรกิจของเราได้เลยทันทีนะครับ ต้องบอกว่าวิชา BUS เนี่ยเป็นวิชาค่อนข้างสำคัญนะครับ ถัดไปนะครับก็เรียนวิชา Logistic Management วิชา Logistic Management เนี่ยเราเราเรียนกับอาจารย์พาดนะครับ อาจารย์พาดเนี่ยสอนให้เราได้รู้ว่ากระบวนการ process ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น process ตั้งแต่การ develop ซี อาร์ เอ็ม นะครับ เราจะต้องใช้ lead time ในการทำงานเป็นยังไงบ้าง หรือถ้า ซี อาร์ เอ็ม เนี่ยจะต้องไปรอ process งานจากการ set up ของทีม marketing หรือทีม development มันจะทำให้ ซี อาร์ เอ็ม ตัวเนี้ยมันปล่อยได้ช้าลงไหมนะครับ พี่เอากระบวนการตรงนี้มา แล้วก็มาปรับ process ภายในบริษัททั้งหมด มันเลยทำให้กระบวนการงานต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนมากขึ้น การแตก task งาน การทำให้เรารู้ว่าตรงไหนที่เป็นจุดคอขวด แล้วมันจะทำให้ process การทำงานต่างๆมันช้า ต้องบอกว่าวิชาโลจิสติกเนี่ยช่วยเข้ามาปรับกระบวนการในบริษัทได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ถัดไปก็จะเป็นวิชา strategic management คือวิชากลยุทธ์นั่นเอง ต้องบอกว่าวิชานี้เป็นวิชาที่สำคัญที่สุดนะครับ ซึ่งพอมันเป็นวิชาที่สำคัญมาก มันเลยทำให้เราได้วางกลยุทธ์ใหม่ของทางบริษัททั้งหมดเลย วันนี้เรามีลูกค้าทั้งภายนอก และเรามีลูกค้าที่เกิดขึ้นจากการเก็บกุญแจของทางฝั่ง management อยู่แล้ว แต่การวางกลยุทธ์ที่ดี เราอาจจะต้องขายลูกค้าที่ไม่รู้จักได้ด้วยเช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่าการวางกลยุทธ์ทั้งในเรื่องของกระบวนการภายในที่ดีนะครับ มันก็จะทำให้เราเกิดสิ่งต่างๆ เช่นตัวอย่างเช่นวันนี้ฮะ วันนี้เราเราเป็นบริษัทที่เรามีเซิร์ฟเวอร์เยอะมากๆ กับบริษัทคู่ค้าเราเจ้าหนึ่งนะครับ เราเรียกว่าเรามีอำนาจในการต่อรองในหลาย ๆ ด้าน ต่อรองในเรื่องของ costing ต่อรองในเรื่องของ service ต่างๆนะครับ ด้วยอำนาจในการต่อรองนี้แหละ มันคือบทเรียนที่เราได้มาจากการทำ strategic management ของวิชานี้เลยนะครับ ถัดไปนะครับก็ที่ได้เรียนวิชา finance นะฮะวิชา finance คือวิชาการเงินนะครับ วิชาการเงินเนี่ยเราเรียนกับอาจารย์สุทัศน์ นะครับต้องบอกว่าการเงินเนี่ยมันเลยทำให้วันนี้เราค่อนข้างมั่นใจเวลาเราไปทำ business plan ให้กับลูกค้า เราสามารถที่จะเอา เรื่องของการทำ financial roadmap นะครับเราเอาเรื่องของการคำนวณ feasibility หรือการคำนวณ scenario analysis นะครับมาดูว่าถ้าเกิดว่า ธุรกิจของลูกค้าเนี่ยเติบโตขึ้น หรือธุรกิจเติบโตขึ้นไม่เยอะเท่ากับเปอร์เซ็นต์ที่เราคาดการไว้ เขาจะยังคงมีกำไรใน สาม ปีหรือเปล่านะครับนี่คือวิชา finance เราก็เลยทำให้งานต่างๆของเราเนี่ยค่อนข้างออกมาดีด้วยนะครับ เพราะเราคำนวณตรงนี้ เป็นนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับคือพี่เรียนวิชา Creative Thinking นะครับ วิชานี้เป็นวิชาที่เรียกว่าชอบที่สุดเลยนะครับ เรียนกับอาจารย์พาดนะฮะ Creative Thinking เนี่ยเราได้เรียนในเรื่องของการทำ Design Thinking Design Thinking เนี่ยมีอยู่ ห้า ข้อ ตั้งแต่ Empathize นะครับ Define นะครับ Ideate นะครับ แล้วก็ Prototype รวมถึงการทำ Test นะครับ เรากระบวนการของการทำ Design Thinking เนี่ยมาปรับใช้กับการทำแอปพลิเคชันในบริษัท รวมไปถึงการสร้าง Product ใหม่ๆ ให้กับลูกค้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็วิชาเลือกอีก สาม ตัวนะครับ พี่เรียน Brand Management Consumer Insight นะครับ รวมแบบไปถึงพี่เรียนวิชา Digital Marketing นะครับ ทั้ง สาม วิชาเนี่ยก็มาประกอบร่างที่ทำให้วันนี้ธุรกิจของธันวสุเนี่ยเติบโตขึ้นจากการที่ได้มีโอกาสรู้จัก Stamford แล้วก็ เอ็ม บี เอ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ประมาณนี้ครับ
นะคะงั้นถัดมาเนี่ยในส่วนของ strategic management นะคะเข้ามาช่วยให้คุณธนาเนี่ยสามารถมองภาพใหญ่หรือว่าช่วยให้คุณธนานะคะสามารถคาดการณ์เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้อย่างไรบ้าง
ต้องบอกว่าพอเราเรียนวิชานี้เสร็จแล้วนะครับ เรามีการ set objective ของบริษัทใหม่ เรามีการวาง purpose ของบริษัท เรามีการ set goal ใหม่ จากเดิมอะครับเราเรามองว่าเราเนี่ยคือ พี โอ เอส ที่ดีที่สุดในเมืองไทย แต่วันนี้มันอาจจะไม่ใช่ละนะครับ เราวาง purpose ใหม่คือว่าวันนี้เราต้องการที่จะทำ อาร์ เอ็ม เอส คือ Restaurant Management System นะครับที่ครบวงจรที่สุดในเมืองไทย เราอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับคู่แข่ง แต่สิ่งที่เรามีเรามีครบวงจร เราวางรากฐานตั้งแต่ end to end ตั้งแต่การทำระบบ ซี อาร์ เอ็ม จากหน้าบ้าน จนไปถึงการใช้ระบบ พี โอ เอส รวมไปถึงการใช้ คิว อาร์ Order ในการสแกนอาหารของลูกค้า เรามี Staff Mobile Order รวมไปถึงพอมาถึงหลังบ้าน เรามี บี ไอ Dashboard ที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็สามารถที่จะต่อยอด เอ พี ไอ เนี่ยไปยังระบบ อี อาร์ พี ต่างๆ ได้ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราวาง Purpose ใหม่ที่เราเรียกว่าเป็น one stop service ของ การทำ chain ร้านอาหาร และการ chain และการทำ chain ของ retail ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดจากที่ว่าเราวางกลยุทธ์ใหม่จากวิชา strategic management นะครับ
โอเคงั้นข้อสุดท้ายเลยนะคะ คุณธนาเนี่ยมีอะไรอยากจะแนะนำนะคะสำหรับผู้ที่กำลังเริ่มต้นธุรกิจ หรือว่าควรมีข้อระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ก็จริงๆแล้วนะครับ ต้องบอกว่าการเรียน เอ็ม บี เอ ครับ หลายๆคนอาจจะมองว่าแบบไม่ต้องเรียนก็ได้ นะครับ หรือแบบจะเรียนไปทำไม ทำงานดีกว่านู่นนั่นนี่ แต่พี่อยากจะบอกเรื่องหนึ่งนะครับว่าว่าวันนี้พี่ทำธุรกิจมาเป็นสิบปีละ การ ที่เราเรียน เอ็ม บี เอ มันเหมือนกับการ up firmware up firmware ยังไงต้องต้อง ต้องบอกว่าขนาดคอมพิวเตอร์ครับเรายังอยากจะอัปเกรดสเปคเลย ทั้งเพิ่มแรมเพิ่ม ซี พี ยู หรือเพิ่มฮาร์ดดิสก์มันก็เหมือนกับสมองหรือแนวคิดของเรานี่เอง ความรู้เนี่ยครับมันต้องมีการอัพเฟิร์มแวร์อยู่อยู่เรื่อยๆนะครับแต่พี่อ่ะไม่ได้ประโยชน์ในเรื่องของการอัพเฟิร์มแวร์อย่างเดียวเนาะพี่ได้ประโยชน์ในเรื่องของการสร้าง connection ต่างๆอีกนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือ อาจจะต้องเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเราเรียน เอ็ม บี เอ แล้วก็เราสำเร็จละเราจบการศึกษาละนะครับสิ่งที่เราได้นอกเหนือจากสังคม นอกเหนือจากเพื่อน นอกเหนือจากความรู้นะครับ เรายังได้เรื่องของการต่อยอดธุรกิจจริงๆนะครับ มี case study ที่อยากเล่าให้ฟังเป็นเรื่องของคำคำแนะนำแล้วกันนะฮะด้วยความที่ว่าพอพี่ทำงานกลุ่มเนาะแล้วเจอกลุ่มที่ดีนะครับเลยทำให้งานต่างๆ ทุกงานออกมาดี แต่งานต่างๆ ทุกงานที่ออกมาเนี่ยเราเอากลับมาใช้กับธุรกิจทั้งหมดเลย ต้องบอกว่าอันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ เรามีกลุ่มเกรด A ที่คอยทำงานตรงนี้อยู่นะครับ รวมแบบไปถึงเพื่อน onsite นะครับ ด้วยความที่ว่าตัวพี่เป็นออนไลน์เนาะ ออนไลน์เนี่ยอาจจะห่างไกลกับ onsite มากๆเนาะ แต่ประเด็นคือเราไม่มีคำว่าห่างเลยฮะ เราก็เราก็มาเจอกัน เราก็มาเรียนด้วยกัน อย่างตัวพี่เองอ่ะกับเพื่อนหลายๆ คนที่เป็นออนไลน์แล้วก็ดึงกันไปเรียน onsite ด้วยนะครับ ซึ่งอาจารย์ก็ก็ welcome นะฮะให้เราไปเรียน เราก็เลยเจอเพื่อนอย่างแบบเจอคุณเอิร์ธนะฮะ คุณเอิร์ธก็ทำให้เราต่อยอดธุรกิจใหม่ๆได้ อย่างวันนี้ครับบริษัทพี่กับบริษัทคุณเอิร์ธนะครับ The Estate by เอ็ม คิว ดี ซี เราก็ได้มีการทำแคมเปญร่วมกันนะครับในเรื่องของการที่ X กันระหว่างลูกค้าร้านอาหารกับคอนโดของ เอ็ม คิว ดี ซี นะครับแล้วก็จะเกิดแคมเปญต่างๆอีกมากมายนะครับจริงๆต้องบอกว่าธุรกิจนี้มันเกิดขึ้นได้เพราะว่า Stamford เอ็ม บี เอ นั่นเองนะครับก็ฝากไว้นะครับว่าคนที่ทำธุรกิจเรียนเลยนะครับเพื่อ up firmware แต่คนที่ไม่ได้ทำธุรกิจนะครับเป็นพนักงานบริษัทก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าการเรียน เอ็ม บี เอ ที่ Stamford สามารถที่จะ up firmware ตัวเองให้ต่อยอดไปในสายงานของตัวเองได้ วันหนึ่งที่ทุกคนโตมาแล้วเราก็กลับมาเป็นเจ้าของธุรกิจ เราจะได้หยิบเอากลยุทธ์ต่างๆ หรือสิ่งที่อาจารย์สอนเนี่ยกลับไปใช้ในการทำธุรกิจได้ด้วยครับผม
โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะได้ข้อมูลครบถ้วนนะคะจากคุณธนาก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลวันนี้นะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ